พอเองกับแม่เองนะครับ
อุ้ยตุ๊กตามอลลี่อะ มอลลี่คนน่ารัก
ไม่ตั้งใจเรียนเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้หาข้อมูล เอ๊ะของคุณก็ถูกเรียกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ดื้อเนาะ
มอลลี่คนน่ารัก
ดื้อเนาะ
จุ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 
เพราะว่า
มันจะมาจุ๊จุ๊แจ๊ะแจ๊ะอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณกีแต่ว่าเจตนาห้องเรามันก็มีอยู่แค่คนเดียวแล้ว
มาแล้ว
เป็นเด็กก็ต้องเรียนหนังสือตั้งแต่
ไป
โฮมรูมอยู่พี่โฮมรูมอยู่เสียงดังไม่ได้พี่
ไปโฮมรูมโฮมครัวอะไรทั้งนั้นแหละ
มีใครให้หลักฐานอะไรอาจารย์ยังไม่ครบบ้างครับของพ่อของแม่
ใส่ AirPods ไหม
หึ
ของตัวเองครับ
ใส่ AirPods ไหม
พูดแล้วจะชัดเหรอ
อืม
เออใส่ดิใส่ดิ
แต่มันใส่ได้แค่สองคนไง
เออว่ะ
ต้องเชื่อมอีกไม่ต้องมาเลย
ผู้ปกครองมาผู้ปกครองมาแล้ว
ค่อยจะตื่นหลับเลย
อืม
แม่มาแม่มา
อ๋อเดี๋ยวก่อนใครยังไม่บอกข้อมูลในส่วนนี้รีบบอกให้อาจารย์ด่วนครับเร็ว
ข้อมูลใน
รมต
อ๋อ
ครับรมตครับเข้ากรอกให้อาจารย์ด่วนเลยครับ
กรอกแล้ว
มีเรื่องโลก
คนที่กรอกแล้วมีอะไรบ้างปรัชญามิเชลกองบุญสันตนภงามศิริ
ใช่ใช่มีต้องกรอกแล้ว อาจารย์มีเด็กดื้อ ผมผมไม่ได้เรียนนะพี่อย่าอย่าเข้าใจผิดนะพี่ผมไม่ได้เรียนโฮมรูมพี่ครับโฮมรูม
อัศวิชัยยารัตน์ ยารัตน์ นาฤบดียังไม่กรอกให้อาจารย์นะครับสุดารัตน์กรอกหรือยังครับ
อ้าว <laughs>
อ้าวสุดารัตน์กรอกครับนฤบดียังไม่กรอกครับ
อาจารย์นะผมกรอกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ผมกรอก
กรอกแล้วเหรอครับกรอกแล้วทำไมคุณไม่รายงานตัวครับ
กรอก กรอกตอน ตอนตอนเที่ยงเหรอครับ
มึงมึงกรอกแล้วมึงก็ต้องทักบอกในกลุ่มด้วย
กรอกตอนไหนกรอกแล้วทำไมไม่รายงานตัวครับ
เอาเหรอ อ๋อ
กรอกแล้วรายงานตัวแจ้งอาจารย์หน่อยกรอกเลยครับใครไม่กรอกสุดารัตน์ยังไม่กรอกว่า
กรอกดีกรอกดี
นัชชากับยานิสายังไม่กรอกใช่ไหมครับกรอกให้หน่อยครับ
บอกแล้วหนึ่งบอกแล้วหนึ่ง
กรอก กรอกครับกรอกครับ กรอกครับกรอกเลยกรอกเลยเดี๋ยวอาจารย์ก็ถ่ายรูปครับอ้าวกรอกกรอกกรอก
เฮ้ย ไอ้ไว้ไว้
เอากรอกข้อมูลให้อาจารย์ก่อนแล้ว
ไว้ ไว้
ตอนนี้เลย
ไว้
ยานิสานัชชาสุดารัตน์เขาให้กรอกทุกคน
ยืมปากกาหน่อยดิ
เอาที่รีบในกระเป๋า
นะของห้องนะครับ
ได้พี่ก็
คือกันไหม
ไม่ใช่กรอกตามประวัติตามที่อาจารย์ให้ไปนะ ไม่ต้องกรอกบ้านที่ตัวเองที่อยู่ให้กรอก
เด็กดื้อเขาทำเด็กดื้อ
ดีครับ
ไม่ตั้งใจเรียน
ลูกศรนะ
ไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียน
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่วงล่วงล่วง
กับได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
ยังตอบไม่เสร็จเลย
เอาแล้ว
เฮ้ยระวังล่วงเลย
เดี๋ยวคนที่มาจริงๆนะ
เขียนอะไรบ้าง
การให้
เขียนอะไร
อันนั้นไงกรอกอันนั้น
จะเรียนยังไงไม่มีปากกา
ยาลัยนะครับ
มีมีคนไม่มีปากกามีมีพี่นี่ไงพี่ปากกาปากกาผม
นี้นะครับ ที่
ไม่มีปากกา มีพี่มีมี
วันนะ
อ๋อ ทัศนีอะไรลอย
จริงเหรอ เป็นรอเด็กคือเรา เจ็บใจ
ผมถ่ายผมก็ได้นะ
มี
ปากกายืมเพื่อน ขนาดปากกายังยืมเพื่อน
มึง
ถึงไม่ใช่ค่ะ
บ้านหนู
อ๋อ
ไม่มีปากกาเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่สิ
เดิน
เราไม่ขึ้นมาค่ะ
เออยังยังเดินเป็นอย่างไรบ้างเล่าสู่กันฟังหน่อย
ไม่เล่า
เรื่องอะไรคะ
ที่ไปนั่ง
อาจารย์เขาห้ามพูดค่ะอาจารย์ถ้าใครพูดเดี๋ยวโดนทันบน
เดี๋ยวโดนค่ะเดี๋ยวโดน
ห้ามพูดห้ามพูด
กับอาจารย์ค่ะ
นอกวิชาห้ามพูดค่ะอาจารย์ ไม่ก็แบบพูดให้คนอื่นได้ยินเลย
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวโดน
ทุกคนขอของขวัญหน่อยค่ะขอดอกกุหลาบหน่อยทุกคนจ๋าขอดอกกุหลาบหน่อยค่ะ
มีคนหนึ่งอ่ะ
ยังไม่ได้พูด
เมื่อไหร่
มิเชลไม่พูดให้อาจารย์ฟังเหรอ
อุ้ยอาจารย์
อาจารย์พูดแล้ว
พูด พูดทีเราได้ออกนะ
โดนแล้วนะ
อาจารย์
อาจารย์แจ็คพูดสิ
แล้วรู้เลย
อาจารย์ไปหลังไม่หลังไม่อาจารย์แบบ
ไม่รู้เรื่องอะไร
อาจารย์หนึ่งหนูเป็นเงี้ยพูด
แล้วอาจารย์ไม่ถามอาจารย์แจ็คดูอาจารย์เดี๋ยวพูดให้ฟังแล้ว
ทำท่าทำท่าเป็นทรงเด็กเรียนทำท่า ทำท่าให้เหมือนเด็กเรียน จริงๆไม่ใช่เด็กเรียนค่ะทำท่าเป็นงั้นแหละ อืม เออทำท่าทำท่าเหมือนแบบทำท่าเหมือนเด็กเรียนเหมือนอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่เด็กเรียน ปากกายังไม่มีเลยทำทรง ทำทรงไปงั้นแหละ ทำทรงนางทำทรง ทำทรง ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางเป็นแต่ขี้ใย
ได้ยินไหมพี่
เอาแล้วทำไมอาจารย์นกไม่ปล่อยตัวเหรอ
อะไรคะ
พี่
ปิดเสียงทำไมอ่ะ
พี่พี่ผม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 ไม่ได้ยินเสียงพี่นะพี่ผมลดเสียงพี่
พูดเลยช่วย
มีความลับกับแฟนเหรอ
เปิดเปิดเสียงไม่ได้พี่เปิดเสียงไม่ได้
มีความลับกับแฟนเหรอ
ต้องแบบ ลับลับ
อาจารย์เราไม่ไม่เช้าหนูเช็คมาหรือเช็ค
ผมผมผมขอมอลลี่ได้ไหม
อาจารย์ต้องเช็คมาให้หนูนะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าหนูมาตั้งแต่เช้า
แม้หนูมาตั้งแต่เช้าแต่หนูโดนเรียก
ไม่ได้เรียนนะพี่ไม่ได้เรียนนะผมผมผมไม่ได้เรียนนะ
ให้ ให้อาจารย์ให้อาจารย์ให้อาจารย์เลยเป็นคนแก้ให้
อุ้ยของครับพี่
ทั้งคู่เลย
เอาไปดูนางงาม
ให้อาจารย์เลยเป็นคนแก้
เออ
เรื่องเรียนก็ไม่ผ่านเรื่องความรักก็ไม่ได้เรื่อง
เรียก
ช่วงเช็คต้องผ่านหมดเลย
ไป ไปคือเรียกมาหาอาจารย์เลย
ทุกคน
เออ
เรื่องเรียนก็ไม่ผ่านเรื่องรักก็ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวแม่ก็ด่า
สโลแกน
ไม่กล้าตอบ
สโลแกนสโล
พี่พูดอะไรอ่ะพี่พูดอะไรอ่ะพี่
อะไร
เดี๋ยวจะลง
พี่พูดอะไรอ่ะ
อาจารย์
ฉันบอกว่าเรื่องเรียนก็ไม่ผ่าน
ภาษามือบอกนะพี่พี่พูด
ไปหาอาจารย์เลยก่อนไปสามคนไป
เออ
หาอาจารย์เลยให้อาจารย์เลยแก้ให้ก่อน
หนึ่ง
เพราะว่าอะไรต้อง
ไม่ ถ้าสองให้แม่ต้องมาขึ้นมา
มีผู้ใหญ่อยู่ในกล้องด้วยเหรอ
เรื่องเรียนก็ไม่ผ่านเรื่องรักก็ไม่ได้เรื่อง
อาจารย์เลย
อาจารย์เลย
โอ้อาจารย์เลยอยู่ชั้นสามที่ชั้นไหน
เนี่ยเขาบอกให้ใช้หูฟังบลูทูธจะใช้ฟัง
เออ
ไม่ต้องโอ้โหคนดูสามพันหนึ่ง
ไปหา
เนี่ยมากันสามคน
น้องยังเด็ก
คนละพัน
เออคนละพัน
ทำเลย
ทุกคนส่งของขวัญให้ดิฉันหน่อยสิโอ้โหให้ดิฉันแพรลีโออ่ะไม่มีใครส่งของขวัญให้ดิฉันเลย
ขี้เกียจไปดูหนังเห็นไหมว่าเขาโหวตแล้วตัดผมก่อน
เออเขาโหวตกันมาตัดผมก่อน
ถามพี่แพรรี่อะจบเลยว่าจะตัดผมอุ้ย
เอาไป งานที่งานเพลงให้
เฮ้ยแต่ไม่แต่หนังมันมีรอบรอบบ่ายสองครึ่งอะ
จะตัดผมก่อน
ไม่รู้อยู่ชั้นสามหรืออยู่ห้องไหนก็เชิญไปผ่านไปก่อนแล้วลงไปชั้นสามมันจะเลย
ไม่แต่หวังมันจะออกมาจาก
ทุกคนไปพิมพ์บอกนางไปว่าดิฉันพูดว่าอะไรไปพิมพ์บอกนางไป
ไม่ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วถ้าเราไปตัดตอนเนี้ยทันอยู่แต่ แต่ไม่ทันไง
ไม่ใช่
จะได้ไปดูงานพร้อมกันให้อาจารย์แก้ให้
ไปพิมพ์บอกนางทีไปว่าดิฉันพูดว่าอะไร
เป็นเจ้าของเซ็นชื่ออาจารย์แก้ไม่ได้หรอก ไปอันนั้นเขาไปเขาเรียกว่าอะไร
แหมส่วนใหญ่ดังเลยเออ
ไปละเมิดเขา
เนี่ยเนี่ยเกาะกระแสเกาะเนี่ย
ชัวร์เลย
โอ้โหพี่พูดแบบนี้เลยเหรอมีคนมาบอกผมเลยพี่พูดแบบนี้เลยเหรอ
ตามตาม
เรื่อง เรื่องเรียนเรื่องเรียนผมก็เกรดสี่ เรื่องความรักผมก็เต็มร้อย
นี่ไง เอาเรือ
เอาเรื่อง
โอ้ยกูจะอ้วกแตก
แรงเนาะผู้ชายไม่ค่อยจะตื่นทุกคน ผู้ชายไม่ค่อยจะตื่น
เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ
เดี๋ยวสื่อมา
เดินกันแจ้งนั่งโต๊ะไงอีกอาจารย์กำลังอยู่ในห้อง
เดี๋ยวทัวร์ลง
เลียวอย่าไปยอม
จะนั่งโต๊ะอย่างนั้นไม่เอาเมื่อกี้นี่เห็นรองพอเลย
เลิกหยอกกันค่ะ
จะไปดูหนังกับใครอีกอะ
มาอยู่สองคนนะไม่เป็นไรถ้ากูไปแล้วรอเรานั่งไง
จะไปดูหนังกับใคร
ไม่เห็น
จะบอกเรื่อง อ๋อ
ซึ่งกับ
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยิน
หวานช่ำ
เดี๋ยวรอก่อนรอเพื่อนกลับมาก่อนนะ
ห้องไหนจ๊ะ
เปิดได้เยอะ
โอ้ย เรื่องยาวเลย เดี๋ยวต้องไปคุยกับห้องห้องหนึ่งเหมือนเราลง ห้องหนึ่งมีทีมห้องหนึ่งมี
อ๋อ ดูหนังกับเพื่อนดูหนังกับเพื่อนพี่นี่
หลายคนไหม
นี่สองคนนี้
แต่เขาไม่เห็นกูไง
ห้องหนึ่งมีหลายคน
เออ
อ่าเข้ามาเข้ามา
ไม่เกี่ยวห้อง
นี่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 
สองคนเอง แต่ทำไมห้องเราเยอะจัง
ตามเหมือนกันไหมอาจารย์คุณ
แต่ทำไมห้องเราไปเยอะจังห้าหกคนเลย ฮะ โอ้ยแท็กซี่ก็เหลือรู้ว่ายังไง
น่ารัก
แต่ไอ้กองคุณด้วยโอ้ยมาวันนี้กองคุณกระดันไม่มาอีก
จานไปแล้วก็จานก็นั่งอยู่นี่น้องเรียวเรียนอักษรใช่
นะ
ดูแล้วยิ้มตาม
อย่าไปพลาดพิงผมนะ คุยอะไรไรอะไรอยู่อย่าไปพลาดพิงผมนะผมนั่งอยู่เฉยๆนะ เฉยๆเดี๋ยวถ่ายรูปเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี้ยอาจารย์จะต้องส่งข้อมูลพวกเราเข้าอัลบั้มของในกลุ่มของการอบรมทุกๆครั้งนะครับ
เอฟซีน้อง
อะไรที่แนะแนะนำบอกกล่าวไปก็ทำตามกันหน่อยเว้ย
เขาบอกอักษรเทพประสิทธิ์ใช่ไหม ข้างๆอักษรเทพเป็นเทคโน
นะ นะ ผมว่าเหนื่อยใจตรงนี้เลยเลยเกินว่า
ดูคนหวานกันคุยกับพี่แพรรี่หน่อย
อะไรที่จะถ่ายรูปต่อไปก็ทำหน่อยเว้ย
ผมผมผมไม่ได้ยินเสียงพี่แพรรี่พี่ผมผมผม
เวลานะ
ผมเปิดเปิดเสียงดังไม่ได้
ฝากฝากฝากทุกคนนะครับอะไรไม่บอก
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนอาจารย์ว่า
เอาไปรอบกันนะครับรอเพื่อนกลับมาก่อน
น่ารักมากครับตามดูใน YouTube ทุกคลิป เอฟ ซี ทั้งคู่ครับ
บ่ายสองโมงยี่สิบเนาะอาจารย์ปล่อยไปยังว่า
เฮ้ยอีกยี่สิบนาที
สิบห้านะครับ
อาจารย์ครับสิบห้าได้ไหมครับ
คนละครึ่งทางครับ
ผม ผมผมคิดถึงพ่อกับแม่ครับ ผมผมไปช่วยผมจะไปช่วยพ่อกับแม่ล้างจานครับซักผ้าแล้วก็กวาดบ้านครับ
เป็นลูกกตัญญูก็
ไม่ต่อรองเวลา
อาจารย์ร้องไห้เลย
ตาขอหรอ
เดี๋ยวรอเรียกเพื่อนทุกคนมาถ่ายรูปจะได้เป็นอัลบั้มต่อไป
อืม
นะเหลืออีกสามสัปดาห์เราจะสอบมิดเทอมนะสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่หกแล้ว
กำลังอยู่ขึ้นมาเลย
ตั้งใจกันนะครับ
ล้างจาน หุยอีกอีกสิบห้านาทีเอ้ยอีกสิบนาที
สิบกว่านาทีก็ปล่อยแล้ว
ก็อาจารย์ส่งให้ที่อย่างล่าสุด
ว่ามันมีบอกนะเวลา
มีต้องล้างจานนะ
ใช่ใช่เราครั้งเท่าไหร่ครั้งเท่าไหร่
<laughs>
โอ้อาจารย์ก็บอกอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์
โอ้ยขอบคุณครับ
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยสิ สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
นั่งแถวหน้าให้เต็มให้ถ่ายรูปเก็บ
ชะนีมันไปส่งของขวัญให้แฟนดิฉันหมดแล้ว ทุกคนส่งของขวัญให้ดิฉันหน่อยสิ
เราหมายความว่า
ดิฉันสู้ผู้ชายไม่ได้อ่ะชะนีมันไปย้ายไปฝั่งนู้นกันหมด
ไปห้องน้ำเอากระเป๋า
พวกชะนีแก่มันไปส่งของขวัญให้เด็กหมด
ไม่ได้
ช่วยดิฉันด้วย
แต่ก็ไปแค่กัน
พวกชะนีแก่มันไปช่องนู้นกันหมด ทุกคน ทุกคนช่วยฉันด้วย ทุกคนช่วยดิฉันด้วย ทุกคน
อะไรอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะพี่เขาพูดอะไรอ่ะพิมพ์บอกผมหน่อย เขาพูดอะไรอ่ะ พี่พี่แพรรี่พูดอะไรอ่ะพี่
ทุกคน ช่วยดิฉันด้วย
เดี๋ยวเราจะลุกให้ก่อน
ทุกคนช่วยดิฉันด้วยเออไปช่องนู้นกันหมด โอ้มาก
นั่งนั่งนั่งพูดจากให้เต็มให้
คืออะไร
นะโอ้ย
เออเราจะเอาอะไรไปสู้
คืออะไรพี่
เอามานั่งทำหน้าให้เต็มก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป มาลุกมาลุกมานั่งให้เต็มนั่งให้เต็ม
เหี้ย
เราคุณคุณแล้วดี
ไปถามนางให้หน่อยได้ไหมว่ามดกัดอะไร
ครับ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 
ให้พี่แพรรี่ถ่ายด้วย
มาแล้วอาจารย์ถ่ายรูปก่อนแล้ว
เดี๋ยวเก๊กรอก่อน
มาตกลงก็คือ มายี่สิบมาหนึ่งนะโอ้
ถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเร็วครับเก็บขวด
ปึ๊บ
แม่มานั่งตรงเนี้ย
ทุกคนไปถามนางให้หน่อยเมื่อวานมดกัดอะไรอุ้ยขอบคุณค่ะ
ทำท่านี้ทำท่านี้
อุ้ยขอบคุณค่ะหมดไปแล้ว
มันแถวนี้มันโล่งๆนะครับ
ไม่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้พี่
เออย้ายไปหาผู้ชายกันหมดอะชะนีแก่
ดอกไหม
ช่วยไปห้องน้ำเลยเหรอ
ดอก
ขอบคุณค่ะ
ดอกไหม
กี่คนล่ะ
สองคน
แล้วแถวหลังมีไหม
ทุกคนให้ดิฉันชนะนางสักตาหนึ่งได้ไหมนางชนะแปดตาแล้วอะ
เดี๋ยวขึ้นไปเลย
ทุกคนดิฉันขอชนะนางสักตาหนึ่งสิ
มองกล้องด้วยนั่งดีๆนั่งดีๆมอง
ทำนี้นะคะทำนี้นะคะ
เอาเป็นทางการเอาเป็นทางการ
ขอตานี้สักตาหนึ่งอะทุกคนขอตาหนึ่งขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เขาจะนับเป็นมงคลด้วยหรือเปล่า
นั่งเก๊กอยู่
แอคอยู่แอคอยู่
เขาไม่มีเวลาว่างมาก่อนค่ะ
เฮ้ยแค่นี้เองของเรายิ่งน้อย
ขอสักตาหนึ่งทุกคน
ต้องเอาสัญลักษณ์ไม่ต้องเอาเอาเก็บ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 ถ่ายรูปส่งพอเขาเป็นทางการไม่ต้องเอา แต่ตอนที่เขาแสดงไม่ออกทำไมเอา
นี่อาจารย์มาแล้วมาแล้วไอ้ไอ้เราไอ้เดินนี้
ขอชนะตาเดียวอุ้ยขอบคุณค่ะ พี่สาธิตขอบคุณค่ะ
อืมอืม
ขอบคุณค่ะ
เอาประมาณสาม มอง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 
มีการปิดเสียงเลย
เอามอง
ทำตึงเลยทำตึง
มองก็งามงามสิมองมอง
ทางนี้เลย
มันกำลังจ้องอยู่เนี่ย มันกำลังดูใบหน้าอยู่หนึ่งสองสาม
ต้องใส่ถ่ายรูป
อ่าหนึ่งสองสาม
ทำเป็นแอคทำเป็นแอคถ่ายรูปทำเป็นแอคเด็กเรียน
เอาไว้ตรงนี้แต่จะได้ไปคัดสวยๆ
เป็นแอค
เมื่อกี้ทำหน้าเต๋อบอกไอ้นัดหลุดเลย
ส่งเพราะว่าจะต้องส่งในกลุ่ม
เด็กเรียน
อ่ามองที่มองภาพเลย
ถ้าเป็นเด็กเรียน ตั้งใจ
หนึ่งสองสามอ่า
หน้าทำท่า
มาหน้ามองกล้องเลยครับ หนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยจะตื่น
ช้าช้าช้าบ่ายโมงยี่
โอ้โห กี่โมงแล้วอ่ะ
พูดผิดพูดผิดพูดผิดบ่ายสองยี่ บ่ายสองยี่สิบนาที
หลับลึก
โอ้
พี่บอกทำเป็นเก๊กถ่ายรูป
พวกเธอรู้ไหมเนี่ยอาจารย์ปล่อยก่อนอาจารย์ลงว่าเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
อะไรวะ
เป็นอะไรวะ
อะไรวะ
มาเออ
พี่แพรรี่บอกอย่าแอค
ปากกาคืนเพื่อน
อ๋อปากกาคืนเพื่อนไว้
ใช่ โอ้โห
เดี๋ยวได้ตบปากกาแท่ง
ในห้องมีผู้หญิงเดินมา
จะเพิ่งไปไหนนะ
นั่นไงยืมเพื่อนมาหน้าของเพื่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปใกล้ๆ
แม่แม่ แม่น้องลีโอสวยค่ะ
บ่ายสองยี่ อาจารย์ลงมาดี
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ดูเวลาหน่อย อ๋อบ่ายสองเก้า
อีกสิบนาที
ทุกคนขอชนะตาหนึ่ง
จะขาดใจตายนะสิบนาที
ประกาศยืมเงินประกาศยืมเงิน
บางทีนะที่แม่ที่พ่อลามาอาจารย์ ก็ไม่ทันได้ดูพออาจารย์มาดูอีกทีอาจารย์ก็แก้ไขก็ส่งให้คือไม่ได้ผ่าน
โอ้โห ผมแพ้พี่อ่ะ
นะครับ
โอ้ชนะแล้ว
บางทีพวกเราก็ เริ่มโวยวายก่อนแล้วบางทีอาจารย์ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้แก้เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องสอนแล้วพออาจารย์
ไม่คะ
ไม่ไม่ไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุ
อันนั้นผ่านเวลามานานแล้วอาจารย์
ไม่ได้ระบุ ไม่ได้รู้ระบุหมายถึงว่าทุกๆคนนั่นแหละที่พ่อแม่ลามาบางทีอาจารย์ไม่ได้ไปแจ้ง
แข่งขันใหม่
มาได้เลยไม่ได้เป็น
เออ
ไม่ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
เอออาจารย์ไม่ได้แจ้งก็
มึงมึงพวกมึงดิเขาทำกันแบบนี้ปะ
อะไรอ่ะ
เออเขาทำกันแบบนี้ปะ
มีคนบอกว่าสงสารลีโอสงสาร
หน้าคล้ายกัน
เด็กหัดเดี่ยวเนี่ย
ทำไมคะ สงสารลีโอทำไมคะ
รออะไรอ่ะ